วันนี้นะคะน้องฟิล์มมีเซตสกินแคร์คู่ใจค่ะมาอวดสาวๆนะคะ จะน่าสนใจยังไงเนี่ยไปดูเลยค่ะ
ตัวแรกเป็นเซรั่มทองคำเนื้อบางเบา ช่วยให้ผิวเปล่งประกายสดใส แลดูอ่อนเยาว์ และให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวได้อย่างยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสารสกัดจากทองคำแท้บริสุทธิ์ รกกุหลาบ คอลลาเจน และสารสกัดจากดอกนาซิตัสที่มีส่วนสำคัญช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำ ทำให้ผิวสวย สุขภาพดีเหนือกาลเวลาค่ะ ตัวที่สองเป็นครีมโสมจากนางละเวงค่ะ เซลล์ต้นกำเนิดของโสมไซบีเรีย และเปปไทด์ของดอกไม้นานาพันธุ์ รวมไปถึงสมุนไพรชนิดต่างๆ ช่วยปกป้องและลบเลือนริ้วรอย พร้อมยกกระชับผิวหน้าให้ดูอ่อนกว่าวัย ให้ความชุ่มชื่น พร้อมทั้งปกป้องผิวจากความหยาบกร้าน ด้วยส่วนผสมจากน้ำมันธรรมชาติ และเชียบัตเตอร์ ให้ผิวหน้าของคุณมีความขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยค่ะ
แน่นอนเลยค่ะสาวๆ ถ้าเกิดว่าคุณใช้สองตัวนี้ควบคู่กันนะคะ เช้าเย็นค่ะ อย่างที่น้องฟิล์มใช้นะคะ ก็คือเซรั่มทองคำนะคะ ลงไปก่อนเลยนะคะ จะเห็น texture เหมือนเมื่อกี้ที่น้องฟิล์มโชว์ครีมไปนะคะ ลงบนผิวหน้าของคุณนะคะ แล้วตามด้วยครีมโสมนะคะ บอกเลยว่าจะช่วยให้ผิวของเรานะคะ ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ากอบกู้ผิวมากๆเลย ผิวจะขาวกระจ่างใส แล้วก็แข็งแรงทนต่อแดดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีริ้วรอยนะคะ สามสิบ สามสิบ บวก แนะนำเลยค่ะ ใช้คู่กันเนี่ยผิวหน้าของคุณดีมากขึ้นแน่นอนนะคะ เหมือนประมาณว่า สิบสี่ อีกครั้งยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ การันตีแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวทิ้งข้อมูลสินค้าไว้ให้ข้างบน แล้วไปหาซื้อมาตำกันนะจ๊ะ รับรองว่าสวยวันสวยคืนแน่นอนจ้า